โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวไพแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปที่พี่เนี่ยไม่ได้ทำแบบค่อนข้างนาน <laughs> เป็นอะไรคือผมไม่ได้ทำคลิปนี้แบบค่อนข้างที่จะแบบนานมากๆเลยนะครับก็คือคลิปขำก่อนโดนตบนะครับดิวเคยดูไหม
เคยเคยดู
อ่ะก็คือว่าสมมติถ้าดิวพี่เนี่ยหาคลิปมาเนี่ยแล้วเอาให้ดิวดูอ่ะแล้วจากนั้นสมมติถ้าดิวขำเนี่ยดิวโดนตบ
เอาแล้วถ้าพี่คิงขำหนูจะกล้าตบพี่คิง
กูให้ตบเลย
โอเคได้ได้
เอาดิกูให้ตบเลย จริงกูคือพี่แบบไม่ได้ถือสาอะไรขนาดนั้นไงสมมติว่าตบแบบคือพี่เนี่ยให้เองตบแบบตบอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย ตบป่ะ เออตบงั้นแหละโอเคไหม
ได้
มึงตบกูต่อยแค่นั้นแหละ
นั่นไงเห็นไหมชอบอย่างนี้อ่ะ
<laughs> เอางี้พี่ ดีดหู
ไม่เอาไม่เอา
โอ้อดีตหอย <laughs> อ่ะเอางี้ดีดอะไรได้มั่ง
มือ
โอ้เอางี้ทำงี้อย่างเงี้ย
อุ้ยอันนี้โคตรแสบเลย
เจ็บก็ไม่เป็นไรพี่เองทำเลยอะอย่างเงี้ยเราทำ2
โอเค
นิ้วดิเหี้ย3 นิ้วทำไมเนี่ย อ่ะ
สองเหรอ
เดี๋ยวช่องกูบินอีเวน โอ้นี่เจ็บเจ็บนะโคตรเจ็บเลยนะอย่างงี้ก็เจ็บนะ
อันนี้แสบอันนี้แสบมาก
อ่ะโอเคไหมก็คือมันมีทั้งหมด16 17คลิปแค่นั้น
โอ้หนูตื้นๆด้วย
แล้วคลิปทุกคลิปมันเป็นคลิปที่เอางี้พูดตรงๆเลยนะดิวชอบพี่คนนี้มาก เออคลิปแบบทุกคลิปคือไอดอลของดิวหมดเลยทุกคน
จริงปะ
เออมีคนเดียวเอางี้พูดว่ามีคนเดียวแต่ว่าเป็นไอดอลของดิวหมดเลยอ่ะเริ่มไหมอ่ะเริ่มมาฟังนี่อ่ะ
เอ้ยทำไมต้องให้หนูฟังก็ให้หนูฟังพี่ก็ได้เปรียบสิ
มาใกล้ๆไม่ก็พี่ดูแล้วเข้าใจไหมว่าพี่ดูแล้ว
โคตรขี้โกงพี่คิงดูแล้ว
ไม่ คือพี่เนี่ยไม่ได้ขำแต่สมมติถ้าดิวไม่ขำเนี่ยคือดิวชนะเข้าใจไหมคือดิว
แล้วหาแต่คลิปตัวเองไม่ขำมาให้น้องขำ
เอามาใกล้ๆมาใกล้ๆเป็นยังที่ยังอื่นนะเข้าใกล้อะไร
โอ้ยอย่าทำดิ อย่าหาพูด
โอเคไหมพร้อมไหมคลิปแรกนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยแค่ยังไม่เริ่มยังขำเลย
อ่ะคลิปแรก 3
อย่า
เอาเร็วๆ3 2 1
ใครวะ
สร้างหาแต่หีนะ
สวัสดีครับพี่ตา
สวัสดีครับน้อง
ผมมีอะไรจะบอกครับ
ครับผมว่าไงเอ่ย
ไอ้เชี่ยอ้วนนี่โง่
เอ้ย พี่มีอะไรจะบอกเหมือนกันครับ
นั่นไงพี่คิงขำแล้ว
อะไรหรอ
ไม่ ดิวเข้าใจไหมเนี่ย
ก็พี่คิงขำอ่ะ
ไม่ดิวเข้าใจไหมว่าคือดิวห้ามขำแต่พี่ขำได้
เอ้า
เพราะว่าพี่ดูมาแล้วไง
What the fuck
เข้าใจไหมแต่ว่าดิวยังไม่ดูเข้าใจไหม
ก็คือคลิปนี้มีแต่ดิวโดนตี
ไม่ถ้าดิวไม่ขำพี่โดนเข้าใจไหม
ก็เมื่อกี้ดิวไม่ขำ
ก็มันยังไม่จบ
โอ้ย
มันยังไม่จบดูดิเอาใหม่เลยดิวดูดิโอ้โหอันนี้คือ
อย่าเพิ่ง
แบบโอ้โห
<laughs> ก็ไม่อธิบายอ่ะ
เอาคลิปแรกไม่เอาคลิปแรกไม่เอาคลิปแรกไม่เอาอ่ะคลิปแรกไม่เอา อ่ะคลิปแรกไม่เอา
ไม่ดำครับ อ่ะรักแร้ดำผมเนี่ยผมก็จะเตรียมเอามาทำเป็นคอนเทนต์ ดำไหมครับอ่ะ
อันนี้ดิวขับแล้ว
คอนเทนต์อะไร
ยังไม่มีเสียงเลย
อัน นี้ดิวขับแล้วอันนี้ดู
มันยังไม่มีเสียง
นี่ทำคอนเทนต์อะไรจักแร้ดำมันเกี่ยวอะไรกับคอนเทนต์ดูดิโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวกูมาแป๊บ
โอ้จักรแลโคตรดำ
ดำอะไรครับ
โอ้
กูมึงไม่รู้หรอว่ากูเอามึงไม่รู้หรอกูเอาขี้บุหรี่มาทาให้มันดำ
แต่เมื่อกี้ดิวขำแล้ว
ยังไม่มีเสียงเลยก็หนูขำเสียงขำพี่คิงอ่ะ
ดิว ไม่ เข้าใจไหมคือ
พี่คิงก็ขำกอกหูหนูอยู่อย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าจริงๆแค่ดิวแบบว่ายิ้มหรือว่าแบบขำอะไรเงี้ย
ไม่ได้อันนั้นยากไปเอาขำมีเสียงเอาขำมีเสียง
ไม่เอา เอางี้พี่ไม่ตีตอนนี้อ่ะถือว่าดิวแพ้ไปต่อไปนะ
ตาโคตรโหลอ่ะ
เมาคีล่าสัตว์ มันชอบกิน
ซีรีส์เกาหลีแม่ BEO แม่มึงทำด้วยสติด้วยอีควาย
เนื้อของควายลีล่าสัตว์ไอลีล่าสัตว์
ก็ดูพี่มาลี
มันชอบกิน
โอ้
เฮ้ยดิวอย่าถอดออกดิห้ามถอดออก
เลือก แล้วเลือกคลิปใครมาไม่เลือกเลือกคลิปคนจี้จี้มา
มันชอบกิน
มันร้องอะไรของมันวะ ร้องผิดอันเนี้ย อ่ะอันนี้คือดิวเสียพี่หนึ่งแล้วนะ
อืมเฮ้ยไม่ตีเลยอย่าเราตีทีเดียวมันเจ็บพี่อย่า
หนึ่งทีแล้วนะ อ่ะได้ โอเค
อุ้ยดูดิ
เอ้ยอะไรอ่ะดูดิเฮ้ย
ดูทำดิ อย่าเล่นดิ
แค่นี้พอโอเคไหมอะไรมึงเป็นอะไรมึงจะกดแคสอะไรกูขนาดนั้นมึงฆ่ากูเลยไหม
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
อ่ะ
ให้ดูเป็นแนวทาง วานอย่างนี้
ดมเคทำเคี้ยวกระเจียวมึงแข็งยัง
ผมไปดูในคลิปมานะอันนี้ไม่ใช่ของผมเองนะผมไปดูในคลิปมา
แสดงว่าดิวไม่รู้ใช่ไหมมันคืออะไรรู้ไหมเมื่อกี้นะ
รู้เห็นพี่คิงทำ
โอ้โหสุดยอดไอ้เหี้ยอ่ะ
ขอฝากแบบนี้
ไม่เอาไม่ได้เอาแค่นี้ โอ้ไอ้เหี้ยดูดิมึงมีแรงไหมมึงตีมาเลยมึงทำมาเลย อุ้ย
เอ้าก็ถามมีแรงไหมก็ตีเต็มแรงแล้วไง้
ได มา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อะไร
ดูเล็บก่อนนะอันนี้เล็บมันหลุดเพราะต่อมาไม่ใช่เหลือไว้สองเล็บนะ
คืออะไรไม่มี
เดี๋ยวมีเด็กเม้น
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้อยากรู้ขนาดนั้นอย่าเสนอตัวโอเคไหม
มันเดี๋ยวมันมีเด็กเม้น
โอเคไหมอย่าเสนอตัว
เดี๋ยวมันมีเด็กเม้น
เชี่ยแม่มึงออกยังอีสันนรงค์นี่
เฮ้ยไอ้เย็ดแม่ใครด่าวะ
แอดเฟซผมมาทีชื่อเปรมเขียนเข้าไปจะเห็นคนหล่อๆอะครับ
อ่านที่วันนี้กูวะ
เด็กเฮียนี่เดี๋ยวกูลากมาต่อยแม่งกันหน้าบ้านเลยสัตว์
แม่
ได้
พี่มาลีครับผมเข้าใจนะที่พี่โดนด่าแม่เพราะผมก็โดนด่าแม่เหมือนกัน
บ้านแล้วบ้านอยู่ไหนอะน้อง บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่ใกล้เทอร์มินอลพี่
ทีหลังอย่าไปด่าแม่เขาแม่เขาจะตายแล้ว
ดิวไม่ขำเหรอ
เอสจนจะตาย
นัดเจอได้ปะ
เดียววะ
แล้วนะอีแมม
มาดิพี่
ได้น้องเวน มา
กูขอให้ครอบครัวรามวินิตมีแต่ความชิบหาย
อะ
เย็ดเย้ดิวชอบด้วยอย่างเงี้ย
ทำมาหากินไม่เจริญสาธุ
โอ้โหคอแม่งโคตรเด็กน้อย
พี่คีกวนสมาธิหนู
พี่ให้ดูใหม่พี่ให้ดูใหม่แต่ว่าดิวโดนแล้ว
ไม่
แต่ดิวเอางี้ดิวชอบคนที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหมที่ดิวบอกอ่ะน้องชอบผู้ชายดูดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วไอด้วยเวลาดูดแล้วไอด้วย
โกโก้โก้โก้เลย
กูขอให้ครอบครัวรามวินิตมีแต่ความชิบหายทำมาหากินไม่เจริญสาธุ
ไออย่างงี้เขาเรียกโก้ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พี่น้ำลายตกออกมาด้วยอ่ะ
โอ้โห คอแม่งโคตรเด็กน้อยเลย
ไอ้เหี้ยดูมันโดดิ
ถ้ามาลีไม่มีคนดูคงไม่มีวันนี้หรอก
เฮ้ยมึงโดนอะไร
มานี่มานี่มานี่ไอ้พี่รักน้อง
อุ้ยทำไมเน้นอย่างนี้อ่ะ
ตีเบาพอตีเบานี่ตีเบาๆให้แล้วนะ
อุ้ยแทงเลยบอกตีเบา
เอาเมื่อกี้ตีเบามากเลยนะเมื่อกี้ผมตีน้องแบบเบามากเลยนะครับทุกคนต่อนะ
ชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
ปิดกูไปปิดเสียงนะ หนึ่ง เสียงใครอ่ะ เสียงใครอ่ะ
ขณะนี้หลวงลีที่ได้บวชให้แก่แม่ตนเองงานศพเจ๊แหม่มได้ถึงแก่กรรม
ดูเอาเองพี่
อะไร
มรณภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ทุก
ดูก่อนดูให้จบดูให้จบดูให้จบ
พี่คิงมองหน้าหนู
ท่านอยู่ในความสงบ
จะปิดไหม
อากาศมีแต่ฝุ่นใจคุณมีแต่เขา
เออ กูไปเสียงละ
เขาท่าโพไซดอนเกาะแม่มึงด้วย
อ่ะพี่เดี๋ยวเอางี้พี่ไม่ตีหนูละพี่ไม่ตีละแต่ติดไว้ทีนึงอ่ะอันนี้ติดไว้ไงเผื่อหนูแบบไม่ขำไง
อ๋อ โอเค
ต่อเลยนะ
โอ้
โอ้
ไอ้บู ไปแจ็คให้พี่หน่อยดิขอดูบุหรี่แป๊บเจอสาวสวย
เย็ดเย้ เย้
เย็ดแม
ไอ้ตาที่โคตร่ชอบอ่ะผู้หญิงอย่างเงี้ย
เท่จ้า
หายกันถูกไหม
โอเคโอเคโอเค
ถูกไหมว่าหายกัน
หายกันหาย
โอเคต่อเลยนะ
เจอแต่ผู้หญิง
อุ้ย
โอ้ ยิปโป้เปล่าเนี่ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มันพูดตรงนะมันด่าเขาอ่ะมันไม่ดูตัว
เออไม่ดูตัวเจ้าของเลย
ตัวเจ้าของอนากลมดิไอ้เหี้ย อ่ะดิวได้หนึ่งทีนะต่อเลยนะ
ถ้าไม่กดแชร์ให้กูไม่ต้องมาก่อกวนกู
เป็นเฮียอะไรทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ใครทนได้
แม่
ใครไม่จะทนไม่ได้
แม่ยิงกับบานแม่ไอ้สัส
ดิวทำปากเหมือนมาลีดิ ทำปากอย่างเงี้ยทำปากอย่างเงี้ยตอนที่มันทำอ่ะ
มาทำไงทำเสียงไก่พี่คิงทำดิทำเสียงไก่ด้วย
อย่างงี้ไหม ต่อเลยนะตอนนี้0-0นะ
ดูนี่ดูนี่ว่ะ
ด่าไอเหี้ยโอหน่อยครับ
ไอโอ โอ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 ริโอ5 บาท กิน10 บาทอร่อย
เบาไปเบาไปอันนี้เบาไป
ไม่ต้องไป
โอเคโอเค
ครับผม
ดิวหนึ่งครั้งนะ
ต้องครับน้อง
ดิวหนึ่งครั้งนะ
หนึ่ง
มันเป็นบ้าอะไรอีกแล้ว
แม่งมีสตรีมเมอร์คนเดียวนี่แหละ เพื่อนกูนี่แหละ เอาขับแล้ว
ไอหนู
สงสัยวันนี้เป็นมื้อแรกเนี่ยที่แปลง
กลัวเหี้ยอะไร
กล้องโคตรโนเกีย
พี่ตาพี่ทำอะไรของพี่มันสกปรก
มันทำอะไรมันเอามาแปลงทำไมวะตอนนั้นผมไม่ได้อยู่กับตาด้วย
คนเต็มเร็ว
กลัวแม่งทำยังไงคนจะรักวะยึด
อันนี้ขำอันนี้ขำดิวขำอันนี้ดิวขำถ้าขำเหลือศูนย์ถูกไหม
โอเค
เอาต่อเลยนะ
โอเค
เด็ดเคตอนนี้
ทรงผมโคตรโลโซ
เออ เด็ดเค แม่งโคตรเอาอ่ะพลังบ้าโคตรเยอะ เด็ดเคโคตรแอคโอ้โห เท่ากับดิวหนึ่งถูกไหม
ยิ้มเฉย
ดิวหนึ่งโอเคไหมอ่ะก็ดิวมาหนึ่งไง
โอเค
ได้ต่อไปนะ
อย่าร้องเลยพี่มาลี
เปียกเปียกเปียก
ไว้ร้องกับแม่มึงที่จะตายโหงตายหาพรุ่ง
ตายโหงตายห่าแม่มึงไอ้สัตว์ เหี้ย โดนมางี้แจ้งความจำแม่งเด็กเหี้ย เย็ดแม่
เอ้า ไม่ขำเหรอ กูขำอยู่คนเดียวเลยวะเท่ากับเท่าไหร่สอง
ใช่
เดเจนเก แอคเต้นโชว์ดิวไม่ได้ ดิวดูอยู่
หนูไม่ยิงดูฟันพี่มาลี ดูฟันเขาดิ
เนี่ยเขาทำตัวเหมือนเจนเก้ดิวเต้นดิเจนเก้ เด้ เพื่อนกูได้ดังติ๊กต็อกแล้ว
บอกเลยนะถึงดิวจะไม่ขำคลิปพี่มาลีดิวขำเสียงหัวเราะพี่คิง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือเหลือหนึ่งถูกไหม
โอเค
เอาดิเอาดิเอาดิ ไอ้ตาจะเรียกหมอ ตามให้ตายิงหน่อยก็ได้นะตาจะล็อก
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จ
มันกำลัง
เอาให้เสร็จ
เหี้ยอะไร
เอาให้เสร็จสิสิ เอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จ
โอเค
เอาสิ
สวย
เห็นไหมล่ะ
ไอ้ตา
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
โอเค
มันหัวร้อนจริงไงเนี่ยใช่ไหมที่ดิวไม่ขำเพราะว่าอะไร
เพราะพี่มาลีดูหัวร้อนจริงๆแบบไม่ใช่ปันๆอ่ะ
ใช่อันเนี้ยโอเคถ้ากับดิวมาสองถูกไหมต่อเลยนะ
เว้าพังเลยเหรอตา
เย็ดเจี๊ย
ไอ้เหี้ยกูสงสารเมาส์อ่ะ
ไอ้แต่เมาส์ยี่ห้ออะไรวะน่ะ
ดับโบ
คือมันไม่ได้เป็นกับเมาส์นะกูบอกเลย
เริ่มลมเสียแล้วยึดแม่ ผมติด0 13 ตัวครับผมควรทำไงลาออกครับ โง่ขนาดนี้ลาออกซะ เวนเย็ดแม่มยังกล้ามาถามมาเม่นถามเนาะ
ดูต่อ
มันไม่ควรขำ
ลาออกไม่งั้นไม่ให้10 ล้อชนตาย ตายแล้วบอกกูด้วยล่ะมาเข้าฝันกู
หายไปไหนหรอครับ
เท่าไหร่
คนที่เขาให้คำปรึกษาใครไม่ได้จริง
ๆเหลือหนึ่งนะ
โอเค
ถูกไหมต่อเลยนะ
โอ้โอ้โอ้ยตายตายตาย
พ่อมึงไอ้ควาย
วันนี้คืนนี้จะไปเย็ดเกย์แถวสีลม
อัพ เฮ้ยของดี
ใจเย็นๆมึงอย่าเพิ่งเงียบไอ้สัตว์ใจเย็น
ๆโคตรเข้ากันเลย
หมดแล้วก็เหลือนะครับศูนย์
โอเค
เราโดนตีมากันกี่ทีเนี่ยอันนี้คือหมดแล้วนะครับ เราโดนตีมากันกี่ทีเนี่ย
คลิปหมดยัง
หมดแล้ว19คลิปเอ้ย18คลิปหมดแล้ว
โดนไป ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ไม่ได้นับ
ถูกต้องก็จำผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนถ้าใครจำได้ก็เม้นบอกหน่อยนะครับทุกคนแล้วดิวเนี่ยชอบคลิปไหนมากสุด
คลิปไหนมากสุดหรอ
พี่รู้ว่าดิวชอบคลิปไหน ดิวชอบคลิปนี้นี่
โอ้โอ้โอ้ย
ความดีก็
พ่อ
มัน top form ชิบหาย
คืนนี้จะไปเย็ดเกย์แถวสีลม
อัพ เฮ้ยของดี
ใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
แล้วพี่มาลีแบบสมัยผมผอมอ่ะ
เฮ้ยตาเท่นะเท่ไหมถ้าเอาอย่างงี้ถ้าตาผอมอะดิวว่ามองตาหล่อไหม
หล่อเลยสาวกรี๊ดเลย
ใช่นะอันนี้คือแบบตาตอนนี้คือตาแบบค่อนข้างที่จะอ้วนนะครับคือแบบเพื่อนผมปล่อยตัวหนักมากนะครับดูทุกคนดูตอนเขาผอมอะมันก็ยังเท่นะเห็นปะเท่นะ
ผู้ชายหุ่นหมีอ่ะหมีแบบหมีจริงๆ
ใช่
ตอนนี้
เท่เลยอ่ะ
ตอนนี้มันเลยหมีไปแล้ว
ใช่ตอนนี้ตาเลยหมีไปแล้วนะครับทุกคนคือแบบคือตอนนั้นผมชอบนะแต่ว่าตอนนี้คือผมก็บอกให้เพื่อนผมเนี่ยออกกำลังกายนะครับเพื่อนผมก็ไม่ออกกำลังกายนะครับวันๆนึงก็มีเหล้ายาปลาปิ้งทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
Do you know the story of Durin and this mountain? Snow gathers atop this mountain and never melts, which is a most curious phenomenon. In fact, I believe that the very sword in your hand has Durin's remains in it. As such, who could I find to help me if not you? Into position! Prepare for battle!
Getting a little cold?
Genius. But I don't think I'm any genius. Moment of birth!
My job is to honor my contract with Rex Lapis. All hail!
It's so nice to de-stress.
I made a new discovery while sketching nearby. There's an area up ahead that's quite remarkable. The truth of this world, what could it be? Was the two of us meeting really a good thing?